ครับผมใครมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจได้เลยนะครับ วันนี้ จะให้หลวงพ่ออุดลวัดป่าดงเมืองนะครับ หลวงพ่อมหาธรรมยานวัดยอดแก้วได้อธิบายเกี่ยวกับ เขาคีรีวงกต ว่าในพิธีในการจัดเขาคีรีวงกต มีความเอากดละออกเล่าแล้ว มีความหมายว่าอย่างไรแล้วทำไมถึงจะต้องจัดพิธีในขอโอกาสพ่อแม่
เอาเอาเรื่องหลวงพ่อก่อนเนาะ
ครับ
คือคือเขาวงกตนี่มัน
งานงานไปนั่งกันเลยครับ
มันเป็น มันเป็นความ พูดง่ายๆว่ามันเป็นความอัศจรรย์
ครับ
มันเป็นความอัศจรรย์เวลามีงานวัดใหญ่ๆนะมีงานวัดใหญ่ๆสมัยก่อนนี่เขาก็จะจัดจะเขาวงกตไว้เขาคีรีวงกตไว้ให้คนที่เข้าไปทำบุญ
ครับ
ไปร่วมงานนี่เข้าเขาคีรีวงกต
ครับ
แต่ก่อนนี่ก่อนจะเข้าเขาคีรีวงกตก็จะมีจุด บูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองเออเข้าไปแล้วทีนี้คนได้ดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองเข้าไปแล้วทีนี้ก็อธิษฐาน
อืม
อธิษฐานว่าข้างในนี่ คือดอกไม้ธูปเทียนที่ถือไป ดอกไม้ธูปเทียนที่ถือไปนี่ยังไงก็ขอให้ถึงพระพุทธเจ้า
ครับ
ให้ได้นมัสการให้ได้กราบไหว้ให้ได้ปิดทองพระพุทธเจ้า
ตรงกลางของ
ตรงกลางตรงกลางของเขาคีรีวงกต
ตรงกลางของเขาคีรีวงกตจะประดิษฐานองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระเจ้าไว้ไว้แต่ก่อนนี้ไว้
ครับ
แต่ว่าการที่จะเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้เข้าไปง่ายมันกับเข้าไปในศาลาการประเรียน
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องอาศัยความภาคเพียรอาศัยศรัทธา
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเสี่ยงบุญเนาะท่านเนาะเสี่ยงบุญ
บุญบารมี
เสี่ยงบุญเสี่ยงบารมีว่าคนจะเข้าไปได้เพราะว่าเขาวงกตเขาคีรีวงกตนี่มันจะมีประตูหลอกมันจะมีซอกซอกแทรกแทรกไปถ้าไปไม่ถูกบางครั้งมันก็ไปตกหม้อนรก
อืม อืม
สมัยหม้อนรกสมัยก่อนเอากระทะต้มน้ำอ้อย
อืม
กระทะต้มน้ำอ้อยตั้งนี่เออเอาเอาก้อนเส้ามาเออแล้วก็เอากระทะต้มน้ำอ้อยทำแล้วก็ทำหม้อนรก
ครับ ถ้า ถ้าสมมุติว่าเราเดินเข้าเขาคีรีวงกตแล้วไปออกประตูนรกเนี่ยเขาสิว่าเสียกำลังใจ
สมัยก่อน เอาก็เสียเสียกำลังใจแต่ว่าก็ไม่เสียกำลังใจ
ก่อน ครับ
ก็พอไปถึงนั่นแล้วก็ทำบุญอีก
อืม
คือทำบุญเป็นเปรตพีเออไปถึงนรกก็ไปทำบุญเป็นเปรตพี
ทำบุญให้เปรต
ทำบุญให้เปรตเออทำบุญให้เปรตแล้วก็เป็นการสั่งสมบุญอีกอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่ว่าเขาก็จะต้องวกกลับมาแล้วก็พยายามที่จะมาให้ได้ไปให้ได้
ต้องไปขึ้นสวรรค์ให้ได้
ต้องอาศัยความเพียรพยายามเออศรัทธาปาสาทะนี่ศรัทธาปาสาทะคือมันบอกถึงความเพียร
ครับ เป็น เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง
เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง
ก็คือต่อให้ไปเจอนรกแล้วนี่ทำบุญให้เปรต
ใช่
แล้วไปหาทางออกใหม่จนกว่าจะเห็นประตูสวรรค์
เออไปเอาจนมันใช่มันก็เหมือนกันกับกำลังการชีวิตของเราเนี่ยคือเวลาเราใช้ชีวิตของเรามาต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคมาบ้างสำเร็จมาบ้างล้มเหลวมาบ้างแต่ว่าเราก็ยังยังพยายามที่จะทำให้มันได้เออทำให้มันได้เออ
ครับ ครับ แล้วการเสกวัตถุมงคล ในเขาคีรีวงกตนะครับหลวงลุงครับ ขลังยังไง
ก็เหมือนหลวงพ่อ อุดลท่านได้ให้ความหมายไว้เขาคีรีวงกตนี่ ถ้าเราย้อนไปนิดหนึ่ง ก็คือสมมุติว่า ในพระชาติของพระพุทธเจ้าที่เสวยเป็นพระชาติเป็นพระเวสสันดร
ครับ
ที่ทรงหนีถูกขับไล่แล้วหนีไปประทับอยู่เขาวงกต
อืม
แล้วเขาวงกตนี่มันมีมิติมีกล
ครับ
แล้วมีทั้งพวกนักศิษย์วิทยาอาคมฤาษีชีไพร ที่อยู่ในบริเวณนั้นเราก็เลยมาสมมุติเอาตรงนี้นี่เป็นสถานที่ปราศจาก คือสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
สิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหาทั้งหลายทั้งมวลที่จะตามมาลาราวีพระองค์
อืม
ดังนั้นเรามาทำพิธี เพื่อเอาเคล็ดเอากลว่าวัตถุมงคลทั้งหลายที่เรานำมาวางไว้ตรงกลางเขาคีรีวงกตนี่เปรียบเสมือนเป็นที่ประทับ
ครับ
ที่พระ ที่พระเวสสันดรหรือพระพุทธเจ้า
ครับ
ได้บำเพ็ญสมณธรรมได้ปฏิบัติแล้วมีเหล่าเทพเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายนี่มาปกปักรักษารุมล้อมกันอยู่ในบริเวณนี้
ครับ
แล้วความศักดิ์สิทธิ์ความขลังที่จะเกิดขึ้นนี่ด้วยจากครูบาอาจารย์ที่ท่านอธิษฐานจิตและสมมุติว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเขาคีรีวงกตจริงๆแล้วมีรอบล้อมด้วยเหล่าเทพาอารักษ์สิ่งทั้งหลายทั้งมวลเปรียบเสมือนวัตถุมงคลที่จะ ผูกสถิตโดยพลังจิตานุภาพของครูบาอาจารย์และก็เหล่าเทพเทวดารุมล้อมกันอยู่เพศภัยก็จะเข้ามาไม่ถึงเราเหมือนกับเขาคีรีวงกตที่มีมิติมีกล
ครับ
อันนี้คือเคล็ดลับของครูบาอาจารย์ในสมัยก่อน
ครับ บ้านนี้วัตถุมงคลเฮาสิเอาใส่หม่องใดครับ
เอาไว้ตรงกลาง
ไว้ข้างบน
ไว้ข้างบนชั้นที่สอง
ข้างบน
แล้วพระก็จะต้องขึ้นเสกข้างบนชั้นสอง
ชั้นที่ ขึ้นไป ขึ้นเสกข้างบน อืมด้านสองแล้วก็จะมีหอพระจตุโลกบาล
ทั้งสี่
ทั้งสี่ประจำทิศมีหอ
ประจำทิศนพเคราะห์แปด
มีหอนพเคราะห์แปดมีหอจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศด้วย
มีหอเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่มีหอของเท้า เทวดานพเคราะห์ทั้งเก้า
ก็เปรียบนี่แหละเราก็
ครับผม
ไว้
มาเป็นเรื่องเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาและทำบุญเป็นตัวเพื่ออุทิศเจ้ากรรมนายเวรเป็นเปรตติ อ่าและ
แสดงว่าหลวงพ่อหลวงตาต่างๆจะต้องขึ้นไป
ขึ้นไปข้างเทิงเออข้าง
ข้างบน
ป๋า
บน ข้างล่างนี้ก็จะทำเป็น
นรกสวรรค์
นรกกับสวรรค์
แสดงว่าวันที่เราอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกเนี่ยคนที่จะเข้ามาชมเนี่ยก็เข้ามาชมได้ ก่อนพิธี
ก่อนพิธี
ก่อนพิธีหรือ
แต่ใน
เออเออ
ครับ แต่ใน ในพิธีนี่ สิ
อยู่ข้างนอก
อ๋อต้องอยู่ต้องอยู่ข้างนอก
เพราะว่า
หรือจะอยู่ตามหรือแต่แต่ละคนจะเดินไปเดินมาได้นี่ ได้แค่นี้
ก็เป็นคนเป็นมิติซ่อนเร้นกันอยู่
เออเป็น เล่นเออเออนี่นี่นี่เลนเลนเลนทางถนนนั่น
อย่างหนึ่งก็
จากตรงนี้นี่คือ
สามเลนใช่ไหมครับ
เปรียบ
สามเลน
อย่างหนึ่งก็เปรียบเสมือนจักรวาล
กั้น กั้นไปครับ
กั้นด้วยผ้า
กั้นด้วยผ้าขาว
กั้นด้วยผ้าขาว เป็นผาบางกา
ครับ
ถ้าคนเข้ามาเนี่ยถ้าทำ
เอียงหัวจะไม่เห็นกัน
จะไม่มอง
เดี๋ยวมองไม่เห็นไปแล้วก็จะไม่เห็นทางไป
ไม่เห็นทางออกทางเข้า
คือถ้าเห็นทางออกทางไปมันมันก็จะไปได้เออ
ก็จะขึ้น
แสดงว่าผ้านี่จะสูงเกินหัวขึ้นไป
สูงบนหัวเออใช่ใช่
แล้วก็จะไม่มีโอกาสได้มองเห็นกันว่าใครเดินเข้าเดินออกทางไหน
ใช่เออ ไม่ใช่ใช่ใช่
อ่าเชื่อดวงตัวเองดีที่สุด
เออเออ
เออ
อ่า
อธิษฐาน
ให้
อธิษฐาน
อธิษฐานเอออธิษฐาน
อธิษฐานแล้วเชื่อดวงตัวเองว่า
อืม
สิ่งที่เรากำลังอธิษฐานอีกจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยขอให้ออกประตูสวรรค์
ไม่สำเร็จ
ใช่
เออใช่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 
อ๋อ
ใช่
แล้ววันนั้นนี่อีกหนึ่งสิ่งหนึ่งที่สำคัญเราจะต้องไปจ้าง
ครับ
นายพรานเกียรติบุตรมารักษาหน้าด่านบานประตู
บานประตูก่อนจะเข้าประตูเขาวงกต
ก่อนจะเข้าประตูจะต้องขออนุญาตก่อน
ต้องขออะ
เป็นนายทวาร
ต้องขออนุญาตใครนะครับ
นายพรานเกียรติบุตร
นายพานเกียรติบุตร
นายพรานเจตบุตร
ผู้รักษา
ผู้รักษา
ผู้รักษาประตูทางเข้าป่าเห็นไม่ใช่โนทีริว
ประตูทางเข้าป่าไอ้เขาคีรีวงกตนี้ ตามตามตำนาน
จำลองมนุษย์ขึ้นมา
ใช่
จำลองเหมือน
ใช่
ผู้ใดล่ะสิเป็น
ตรง อ่ะ
พญาลี
อาจารย์โก้นี่ต้อง
พญาลี
พญาลี
เออเออเออ
คือสีดี
ลือสีลี
ต้อง ต้อง ต้องบอกกล่าวนายพราน
หน้าด่านบานประตู
ไม่เสียค่าเสียค่า
ต่างหรอก
เสียใครดิ
ชูชกนี่ก่อนที่จะได้เข้าไปหาพระเวสสันดรคารุเป็นตัวเนี่ยไปโกหกไปโกหกพานเจตบุตรนะว่า ให้มานิมนต์กลับคืนไปพระเวสสันดรกลับคืนไปครองบ้านครองเมือง
พระเวสสันดร
แสดงว่าจะต้องมีพระอ่าจะต้องมีพราหมณ์หรือพราหมณ์นะครับพราหมณ์
ผ่าน
ปราณปราณ
ทานนาย
อ๋อ
นายปราณ
พราน
เป็นนายพรานเจตบุตรนี่เฝ้า
อืมอืม
หน้าด่าน
ทางเข้า
อืม
อืม
หน้าด่านของเขาคีรีวงกต
อืม
เราต้องขออนุญาตนายพราน
ก็จะม
ซะก่อีน
เครื่องบรรณาการอะไรที่จะ
มีดอกไม้ธูปเทียนมี
เออมีปัจปัจจัย
ปัจจัย
อืม
จ้างเข้า
จ้างโอ้ปันนั่นเลยครับ
เออ สัตว์บ่ได้เข้าที่สัตว์ที่ถึงไอ้เก่งนะเก่ง
เดินมาเก่ง
เออ
เดี๋ยวยิงเลยถึง
อ๋อ
เออ
ก็ธรรมชาติ
ต้องถือหน้าไม้ไว้ด้วย
เออ
เฝ้าสามหมื่นสามคืนนี่นะครับ
สี่มึงสี่
สี่วันสี่คืนวันแรกจะเป็น
คิด
ขอขอไม่ให้กัน วันแรกจะเป็นเอ่อ
วันแรกวันแรกจะเป็นพระจากประเทศ กัมพูชา
ครับ
อ่าคือวันที่ยี่สิบห้าจะเป็นพระจากประเทศกัมพูชาวันที่ยี่สิบหกจะเป็นพระจากประเทศพม่า
พระจากประเทศพม่านี่คือเขามีหลักของเขาอยู่คือเขาจะสวดสิบสองชั่วโมง
จะสวดสิบสองชั่วโมงแล้วก็เสียงนี่ห้ามขาด
ต่อเรื่อยๆ
อืมต้อง
สมมติว่าพระองค์นี้สวดไปใกล้จบแล้วก็จะมีอีกองค์หนึ่งสวดแทรกขึ้นมาให้เสียงห้ามขาด ทั้งวัน
ภายในสิบสอง
สิบสองชั่วโมง
วันหนึ่งคือสิบสองชั่วโมง
ชั่วโมง
จะ
กี่รูปครับ
อ่า
ท่านเจ้าคุณอาจารย์ให้นิมนต์กี่รูป
เก้ารูปครับ
เก้ารูปสิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมง
อาดเห็ดคาเคเนียนครับอาจารย์
แล้วทีนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่จะเป็นพระจากเวียงเวียงจันทร์ประเทศลาว
พักไม่หัว ครับ
แล้ววันที่ สุดท้ายนี่วันที่เราจะนิมนต์หลวงปู่มาหลวงปู่มาจะ
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์ต่างๆก็จะเป็น พระในประเทศไทย จะเป็นสองชุด
ครับ
ชุดหนึ่งนี่จะสาธยายพระคาถาตามตำราของเจ้าคุณอาจารย์
ครับ
อยู่ข้างใน อีกชุดหนึ่ง
ตำราพระทิพมนต์หลวง
อีกชุดหนึ่งนี่จะเป็นสวดพุทธาภิเษก
ครับ
ยิ่งใหญ่ทั้งสี่วัน
ป๋า
เขมรพม่าลาวไทย
ไทย สี่วัน
สี่ประเทศ
จริงๆแล้วเจ้าคุณอาจารย์ให้นิมนต์ศรีลังกามาด้วยแต่ว่าไม่ไม่ทัน
สี่ทวีป
ศรีลังกากับ อะไรอีกพระจีน
พระอาทิตย์
เห็นเออที่ไปกับไป
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย ให้การเรียนแนอันนี้ก็เป็นมณฑลของเขาคีรีวงกตนะครับมณฑลของเขาคีรีวงกตตอนนี้ก็กำลังเลขนี่ทำใหม่ทั้งหมดแล้วหลวงพ่อ
ใช่มงคลเขาคีรีมงคลทั้งหมด ทั้งมาทั้งหมด
เสร็จแล้วหลวงพ่อจะรื้อไปทำอะไรเนี่ยครับ
เอา ไปให้ของนกยูง
ไปให้ข้องนก
แต่ผมได้ยินว่า
โอ้ย จะเอาไว้นี่เลยท่านเจ้าคุณจะเอาไว้ที่นี่เลย หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยก็ท่านเจ้าคุณก็จะไว้นี่
ให้คนเข้ามา
ให้คนเข้าชม
เพราะว่า
แล้วก็ให้คนมาว่า
นานๆการจัดแบบนี้
เออเออใช่ใช่
คือสมัยก่อนถ้าบ้านไม่ใหญ่ไม่มีบารมีพอก็ไม่สามารถที่จะจัดงานใหญ่ๆนี้ได้หรือทำอันนี้ได้ เพราะว่าต้องอาศัยช่างผู้รู้ปราชญ์ผู้รู้ครูบาอาจารย์ที่รู้กล รู้พิธีการที่จะเดินไปแล้วจะกั้นตรงไหนจะให้เขาออกตรงไหนต้องใช้คนที่อยู่ในบริเวณนี้
วันนั้นแม้กระทั่งพระที่มาเสก
เออ
ก็จะต้องเข้าประตูให้มันถูก
จะต้องเข้า ประตูให้มันถูก
เออ
ก็จะต้องเสี่ยงเอง
เข้าเข้าไม่ถูกเข้าไม่ถูก
เสียงบารมี
ตกนรก
เข้าไม่ถูกก็ไม่ต้องเสก
เอง
เอาผ้าหลวงปู่เขาได้ด้วยจ้ะ เกิดหลวงปู่
อ่ะณตอนนี้คนที่กุมความลับคือ
เออ
หลวงพ่อ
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 อุดม
วัดป่า
เพราะว่าหลวงพ่อเป็นคนเขียนแปลนเออคนเขียนแปลนว่า
ขนาดช่างนี้ก็ยังไม่รู้
เออจะออกทางไหนจะเข้าทางไหน
ณตอนนี้
ช่างนี่เขาจะเขาจะกั้นเขาจะตั้งนี่ถ้าตั้งไว้เฉยๆแต่ว่าคนกั้นผ้าคนเปิดประตูคนจะเอาไปทางนั้นทางนี้คือหลวงพ่อจะเป็นคน
ตกนรกทะเลาะ
ทำ <laughs>
เออดีแล้ว
ก็ถือว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งในวัฒนธรรมอีสานนะครับที่หลวงพ่อท่านเจ้าคุณอาจารย์หลวงพ่ออุดมหลวงพ่อธรรมยานได้รื้อวิชาเก่าแก่ได้รื้อ กิจกรรมเก่าแก่นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะอนุรักษ์แล้วก็รักษาไว้ คราวนี้ขอโอกาสอยากจะถามหลวงลุงเกี่ยวกับความขลัง ที่ ได้ยินเจ้าคุณอาจารย์บอกว่า ต่อให้คนชะตาขาดเข้ามาในเขาคีรีวงกตแล้วเสี่ยงออกไปประตูสวรรค์ได้เนี่ยก็จะพ้นจากการชะตาขาดน้ำพระพุทธมนต์ที่อยู่ในพิธี เมื่อเสร็จพิธีเรียบร้อยสี่ห้าวันเอาไปประพรมหรือเอาไปให้คนกำลังจะ สิ้นใจกินก็ฟื้นอันนี้มันเป็นยังไงครับหลวงลุงครับ
อันนี้ก็คือครูบาอาจารย์ปราชญ์โบราณอาจารย์ท่านก็ให้กุศโลบายไว้อย่างนั้นว่าการที่เราได้มาเข้าร่วมพิธีด้วยความศรัทธา ด้วยความเลื่อมใส ถึงแม้ว่าเข้ามาแล้วจะไป อาจจะไปสู่ประตูไปตกประตูนรก แต่ว่าก็เป็นกุศโลบายว่าให้เราได้สร้างบุญสร้างบารมีมีความเพียรมีความพยายามมีความอดทน ที่จะวกกลับมาทำบุญแล้วเพื่ออุทิศให้กับเปตพีเพื่อเจ้ากรรมนายเวร สิ่งที่ว่ามันเป็น ตัวอาจจะชะตาไม่ดีดวงไม่ดีปีไม่งามเราก็จะไปทำบุญกันเมื่อทำบุญแล้วก็จะกลับหาทางเป็นเป็นสถานที่เป็นทางออกเป็นทางออกเพื่อพ้นจาก อกุศลเวรภัยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชะตาไม่ดีธาตุชะตาขาดธาตุศูนย์เป็นการต่อชะตาอายุก็เพราะว่าครูบาอาจารย์ มาสาธยาย พระปริตมาสาธยายมนต์มาสาธยายมหาพุทธาภิเษกนี่ทั้งสี่วันล้วนแล้วว่าจากทั้งสี่ประเทศก็สมมุติเป็นทวีปทั้งสี่บริเวณนี้ก็อาจจะสมมุติเป็นเขาจะเป็นจักรวาลเป็นมิติของจักรวาลที่วางด้วยดวงดาวที่ดวงด้วยนพเคราะห์เพราะว่า อยู่ในบริเวณขอบพิธีนี้ก็จะตั้ง หอของท้าวมหาราชทั้งสี่เพื่อพิทักษ์รักษา จ้างเข้ามาแล้วเออถือว่าเราเอาข้อเอาเวทเข็นเอาเวรเอาภัยนี่มาทิ้งไว้ตรงนี้แล้วก็ออกไปสู่ทางความหลุดพ้นก็คือสิ่งที่เป็นมงคล
แสดงว่าวันที่ยี่สิบห้าเช้านี่ก็มีพิธีอัญเชิญพระอุปคุตมารักษาบริเวณ
อัญเชิญพระปคุต แล้วก็ขึ้นท้าวมหาราชทั้งสี่เทวดานุปเคราะห์ทั้งเก้า
นะครับ
เจริญพุทธ
เจริญพระพุทธมนต์
แปลว่าพิธีจะมีทั้งเทพพิทักษ์ตลอดเวลาสี่วัน
ตลอดเวลาสี่วัน
มีเทวดามีเบิด
มี พระอรหันตสาวกทั้งหลายครูบาอาจารย์
และก็จะมีพระพุทธเจ้าทั้งร้อยแปดพระองค์
ก็จะมีทุมทุมพระบทเป็นรูปของพระพุทธเจ้าซึ่ง
เออ รูปของพระพุทธเจ้า
สั่งวาดสด จำนวนทั้งสิ้นร้อยแปดพระองค์ล้อมรอบพิธีนี้ทั้งหมด
รอรอพิธี
แล้วก็ ผมอยากรู้เกี่ยวเกี่ยวกับผ้าพิดานที่จะผ้าพิดานที่จะขึงอยู่ข้างบน มณฑลพิธี
ทั้งเก้าผืน
เก้าผืนประกอบด้วยอะไรบ้างครับอาจารย์
เก้าผืนประกอบด้วยว่าเจ้าคุณอาจารย์ให้ลงยันตามตำราขององค์ท่านก็คือมีทั้งคาถามหาทิพมนต์หลวงที่เป็น คาถามาตั้งแต่โบราณโบราณและก็ยันนวภาทั้งร้อยแปดดวง แต่ว่าคงจะไม่พอร้อยแปดดวงน่าจะได้พันกว่าดวง
พันกว่าดวง
พันกว่าดวงคือครบทุกศาสตร์วิชาที่ครูบาอาจารย์
นวภาทั้งหมด
นวภาทั้งหมดเนี่ยมาถึงอยู่บนบริเวณเป็นเพดานเพื่อกั้นข้างบนไม่ให้สิ่งที่ชั่วร้าย มนุษย์ผู้ผีปีศาจแม้จะเล็ดลอดเข้ามาก็ยังเข้ามาไม่ได้ จะมีแต่เราทวยเทพคอยพิทักษ์รักษาอยู่ตามมุมตามจุดด้วยบารมี
อันเขียนแล้วหรือบอกครับผ่าพิดานเก้าผืน
วางแล้วอยู่
อีกสามสี่หมื่นนึงได้จับลงลูก
อาจารย์อนุชามันกำลังเล่งเล่งมืออยู่ด้วยกัน
จนได้นิมนต์พระมาเขียนช่วย
เออ ทั้งพระทั้งโยมเขียนด้วยกันทั้งวันทั้งคืน
นวภาพันลูก
นวภาพันกว่าดวง
เป็นแล้วก็ อิติปิโสรัตนมาลา
มา
อิติปิโสรัตนมาลานวภาพันดวง
ใช่คาถาทิพมนต์
คาถาทิพมนหลวง
เออรัตนจังกุลีและพระปริตมนต์ทั้งหลายที่อยู่ในเจ็ดตำนานสิบสองตำนานเจ้าคุณอาจารย์ให้เขียนลงในผ้ายันทั้งหมด
อันยวาสันวาสีเด้อครับหลวงลุงกับอาจารย์โก้ อัน ผมย่านพระอาจารย์เพิ่นบ่ให้พยันเก้าผืนเนี่ยผมขอเด้อค่ะน้อย
อ่า ในการนี้อาจารย์เจ้าคุณขอไว้แล้ว
อ้าวผมเป็นผู้จ่ายเงินแหม
จากฝายันก็ระบาย
ผ้ายันผืนใหญ่นี่ ห้าเมตรคูณห้าเมตร
ห้าห้าห้า
ห้าคูณห้าเมตร
ห้าเมตรคูณห้าเมตรเก้าเก้าผืน ซ้อนกันอยู่
อ่า อีกลูกนะสองเมตรคูณสองเมตรครับ
อีกแปดผืน
อีกแปดผืนจะเรียงรอบไปอีก
จะจะพวงรอบบริเวณมณฑลพิธีพื้นใหญ่อยู่ตรงกลาง
ผืนใหญ่จะกลาง
ผืนใหญ่อยู่ตรงกลางอีกแปดผืนคือรอบมณฑลพิธีพร้อมกับทุงขบฏร้อยแปด
ใช่ ใช่ ร้อยแปด
ป่าด
เฮ็ดคักบ่มีบ่บ่ได้เฮ็ดคักจังเสียปันครั้งนี้อีกแล้วบัด นี่อันนี้ถือว่าคัก
ยังเห็นอีกด้วยครับ
แล้วก็จะมีธงสิบสองราศีธงตัวผึ้งตัวเสวยอีกประดับตามมุม
นี่แหละคือว่า เกี่ยวกับเรื่องชะตาขาดธาตุสูงก็เพราะว่ามันครบทั้งศาสตร์ทั้งทั้งพุทธศาสตร์ ทั้งโหราศาสตร์อังควิชาที่สมมุติเอามาจัดวางลงอยู่ตรงนี้เพื่อว่าจะได้เป็นการสะเดาะเคราะห์ไปในตัวในสิบสองราศีปีสิบสองปีเดือนสิบสองเดือนวันทั้งเจ็ด วันทั้งเจ็ดทั้งเก้านี่ก็คือนพเคราะห์เนี่ยที่จะ
บุคคลภายนอกสามารถเข้ามา
ประดิษฐานลงตามนี้
เสี่ยงได้
บุญบารมีได้
มามาได้ทุกคน
แต่ต้องก่อนพิธี
ต้องก่อนพิธีจะเริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปของ
โมงเย็นเป็นต้นไป
เป็นต้น
ของทุกวันแต่ว่าในระหว่างวันเนี่ยเข้ามาเสี่ยงเขาคีรีวงกตได้
เขามาเสี่ยง บุญบารมีทำบุญได้
ผู้ใดนอกจะเป็นนายพันนี่เนาะ
เออ
อ่าคุณ
อาจารย์ลิวอน
อาจารย์ลีบอล
เนี่ยมาย่างพ้นหนีเคาะกระตกเข็นกระตกสิ่งที่บ่ดีดวงบ่ดีกระสีดีเนี่ย
เห็น
ใคร
มาย่างพ้นอยู่นี่
แค่นี้นี่ ระยะทางประมาณกิโลครึ่ง
กิโลครึ่ง
เออย่างลงไปลงมาอยู่นี่นี่
ยางลงไปลงมา
ต้องเดินอยู่ในนี้กิโลครึ่ง
กิโลครึ่ง
ถึงจะเห็นประตูสวรรค์
ใช่
หรือเปล่า
หรือเปล่า
เออหรือเปล่า
หรืออาจจะตกนรกซ้ำซาก
เออ
เออ
ถ้าเกิดพ่อนรกถึงเก้าเทื่อเห็นจะได้หาทางออกมาได้
เออบวชนะ
บวช
ไม่บวช
โอ้แต่ว่าคือใครมีเคราะห์มีเข็นมีปีชง
ใช่
หรือว่าเป็นอะไรเป็นสิ่งไม่ดี
ใช่
ถ้าผ่านเขาคีรีวงกตก็ถือว่าสะเดาะเคราะห์ไปในตัว
สะเดาะเข้าไปในตัว
พอพอเรามาถึงในพันเจ็ดตบุตรนี่เราก็จะบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองคำเปลวแล้วก็ไม้เสียบจตุปัจจัยถ้าเราไปตกนรกเราก็จะเอาไม้เสียบใส่จตุปัจจัยแล้วก็อธิษฐานถวาย
เทียนจตุปัจจัย เออ ถวาย
เป็นเป
ครับ
อ่าเป็นเป็นตะพีทำบุญสะเดาะเคราะห์ไป
ตพี ทำบุญสะเดาะ
สะเดาะเคราะห์ไป
ในตัว
เคราะห์
ในตัว
แล้วพอเสร็จแล้วเราก็ต้องเดินออกมาหาทางไปสวรรค์เพื่อเอาทองคำเปลวไป
เออ ทองคำเปลวไปติด
ไปติด
ติดพุทธ
พระเออ
พระพุทธเจ้า
รูป
ไปติดพระพุทธ
อ๋อไป
อืม
รูป
ติดพระพุทธรูป
เออ
เออ
เป็นการทำบุญ
แต่ตรงกลางนี้คือ
มณฑลพิธี
มณฑลพิธีนี้เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้จะเข้าได้แล้วก็ข้างล่าง
ข้างบนคือครูบา
อ๋อ
ข้างบน
อาจารย์ท่านจะข้างบน
คืออย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์คือ พระสงฆ์ผู้พุทธาภิเษกต้องลอด ลอดเข้าแล้วก็ ไต่บันไดขึ้นไปเพื่อที่จะไปเสกข้างบนนี้
แม่
เอาแล้วครูห้องจะไหน
ตาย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 
ผู้ออกแบบนี่ก็ลึกล้ำ
ผู้ผู้ออกแบบนี่ก็ลึกล้ำ
โอ้ยถ้าบ่เป็นเฮ็ดบ่ได้บ่ฮู้เฮ็ดบ่เป็น
อืม
เอออันเขาคีรีวงกตนี่
หลวงพ่อเคยเห็นอันจักเทื่อแล้วครับผม
หลวงพ่อไม่เคยทำแต่ว่าหลวงพ่อเคยอยู่กับเขาเขาวงกตเพราะว่าเกิดมาก็เคยเห็นสองครั้ง
ครับ
งานฉลองอุโบสถบ้านสองห้องอำเภอร่องคำนี่ที่ตะวันตกวัดป่านี่หลวงพ่อก็เคยเห็นท่านทำ
กี่ปีที่แล้วครับ
โอ้ยมันก็สามสิบกว่าปีที่แล้ว
อันนี้คือความทรงจำของชุมชนของชุมชนเลยนะครับ
ความทรงจำเออ เออ
ถ้าไม่รื้อขึ้นมาทำหลวงพ่อก็จะลืมไปหมดแล้ว
ลืมไปเลยลืมลืมไป
จักสิไปเฮ็ดไส
มันมันหาโอกาสทำไม่ได้
มันหาโอกาสทำไม่ได้เออมันหาโอกาสทำไม่ได้แล้วก็มา
อืม
ฉลองอุโบสถมหาอุดวัดพระธาตุพนม
เออเออนี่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 ได้ได้นี่แหละนี่แหละ
อืมบางนึง
อืม
เออฉลองอุโบสถนี่ทำได้
แม่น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 
ผูกพัทธสีมา
อืม
แม่น
จริงๆ
ผูกพัทธสีมานั่นแหละแต่ก่อนท่านก็ทำงานใหญ่ๆอย่างนั้นล่ะ
แม่น
บุญใหญ่
บุญใหญ่เจ็ดวันเจ็ดคืนสมัยก่อน
เออบุญใหญ่เจ็ดวันเจ็ดคืนสมัยก่อนท่านก็ทำเขาวงกตคีรีวงกตเออฉลองอุโบสถ
อืม อืม
แสดงว่าตลอดระยะเวลาสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ฉลองศาลา
หลวงพ่อก็ไม่เคยเห็นที่ไหน
ไม่
ยังไม่เคยเห็น
เพราะว่าเป็นความทรงจำย้อนหลังกลับไปถึงสามารถสร้างแปลนนี้ขึ้นมาได้ซึ่งมันไม่ได้มีงานวิจัยหรือว่าเป็นเ, เอกสารทางวิชาการตายตัว ผมว่าอาจารย์โก้ ขอแปลนหลวงพ่อแล้วก็ทำเป็นบทความทางวิชาการ
อืม
เนี่ยคีรีวงกตอีสานเนี่ยผมเพราะว่าผมว่า มันหาคนทำไม่ได้เลย แล้วที่ยังดนจิตดนใจเจ้าคุณอาจารย์ให้เฮ็ดคีรีวงกตอีกหลาย มันอะไรเฮ็ดยากแท้
ท่านก็คงจะปรารภเรื่องความความ
อุตสาหะ
ยิ่งใหญ่อุตสาหะอลังการนี่ละเออว่ามันไม่มีคนทำ
แล้วผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่า ถ้าไม่ใช่อาจารย์ลิงทำไม่ได้
อืม
เพราะว่า
มันไม่เคยเป็นบาทที่เขาอาย
เอา เออคือมันจะต้องอาศัย
เจ้าว่าหลวงพ่อไม่หลัง
บอกเขามีเจ้าสองคนนี่
อาศัย อาศัยใจอาศัยใจไงอาศัยใจ
ครับ
ขันใจบ่กล้าบ่ได้ขี่สร้างง่าเด้
เบิดเบิดเป็นล้านได้ครับพี่น้องครับที่เขาทำเขาคีรี
โบราณว่า เออ
เฉพาะนิมนต์พระ
วงกต เฉพาะนิมนต์พระก็เป็นล้าน
เฉพาะค่าเดินทางได้ยังไม่รวมใส่ซองถวาย
ก็อยากให้ พี่น้องทุกท่านนะครับในพิธีอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกขุนแผนเสือตะปบทรัพย์และปิดตารวยไม่ยั้งที่มวลสารนี่ก็โอ้เมื่อยผมเมื่อยนะมวลสารเลยพ่อ
มหาศาลแล้ว
ขนาดมวลสารนี่ผมก็ว่าสุดยอดเลยนะครับ
ครับ
ผมนี่เป็นคนหาเองกับมือทุกอย่าง
ถ้าจะว่าแบบพูด พูดแบบ ความจริงเนาะ รุ่นนี้เนี่ยตั้งแต่ทำมาเนี่ยดีที่สุด
มีอันเดียว
ยากที่สุด
ยากที่สุด
มีมีอันเดียวที่หาไม่ได้คือตาลอะไรนะตาลพ้าผ่า
ด้าน
ตาลเดียว
ด้านเดียว
ตาลเดียวตาลเดียวพ้าผ่า กลางทุ่ง
มันเป็นน้ำฝนสำหรับ
มันเป็นน้ำฝน
เออนั่นนะเออนั่นน่ะนั่นน่ะเออน่ะเออนั่นน่ะนั่นน่ะ
แต่น้ำฝนพวกโอกาสหาให้ได้อยู่
ครับ
นี่คือสิ่งที่ท่านเจ้าคุณ
อยากได้
อยากได้
แต่วันงานเสกจะพยายามหามาให้ได้
อืม
คือตาลเดี่ยวฟ้าผ่า
ตาลเดียวฟ้าผ่าเออตาลเดียว
แต่ว่า
มีอยู่
นะ
นั่นมีแล้วหลวงลุงมีอยู่
ยกขาไอ้ โฮงหน้าปานฝ่าผ่าเขาจะโตเป็นคนเลย
อืม
อยู่นอกคาย
วัดยอดแก้ว
ไปเอาไปเอามาแสดงว่าครบแล้ว
ครบแล้ว
ครบ
อันนี้อันนี้เฮ็ดไปหลายปีแล้วว่าสิต่อยเฮ็ดเอของขังลงก็เลยมาค้าอันห้องหน้า
ขาขาขาห้องนะ
ครับขาห้องหน้า
เป็นต้นตาลเดี่ยว
ตาลเดียวขั้นจะบนขั้นจะบนตาลเดียวฟ้าผ่า
ที่ฟ้าผ่า อืม
ครับ
อันนี้นี่รับประกันว่าแม่นแท้
ปกติตาลนี่จะเป็นขึ้นป่าเพราะว่าลูกมันจะตกลงมา
เออ ใช่
แต่อันนี้เป็นตาลเดี่ยวแล้วโดน
ตาลเดียวต้องเป็นตาลเดียว
อืม
มีมีได้อยู่ได้อยู่
แล้วก็ฟ้าผ่าด้วย
เป็นของหายาก
อืม
ตาลเดียว
เสร็จวันไหนครับคีรีวงกต
ปีมงคลนี่ก็ต้อง ต้องเสร็จก่อนงานนั่นแหละต้องเสร็จก่อนงาน
แต่กี่กี่นาทีไม่บอก
แต่กี่กี่เมื่อมันก็ไม่บอกแต่ว่าต้องเสร็จก่อนงาน
กี่นาทีบอกไม่ได้
เออต้องเสร็จก่อนงาน
ลูกหลานถวาย ถวายผ้าละเด้อค่ะหน่อย
ต้องเสร็จก่อนงานต้องเสร็จก่อนงานเออ
กับอาจารย์โก้ก็ เป็นลูกมือช่วยหลวงพ่อนะครับ
เที่ยวไปเที่ยวมาครับตะแบง อ๋อเทละมึง
ก็เดี๋ยวจะให้น้องๆพาดูคร่าวๆว่าความยิ่งใหญ่อลังการของ
อันนี้พา ให้หลังมาใส่เนาะ
อันนี้
คีรีวงกต มันยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหนนะครับผม
อันนี้คือว่าใส่อันนั้นสิอันอันนี้สิบ่ใส่
เฉพาะเดินหลบไปหลบมาเนี่ยใช้ระยะทางประมาณกิโลครึ่ง
เอาข้าวเพิ่นไป
ที่เราจะหาทางออกจากเขาคีรีวงกตนี้
หามาอีก
ว่า
ได้
หามัน
มันจะมีผ่าอันซุ่มเขาโยง
คือ ต่อให้ดวงไม่ดีเข้ามาก็จะดวงดี
โยงใหญ่ไว้
อืม
แน่นอนเพราะว่าพอเราต่อให้เราไปเจอประตูนรกเราทำบุญเสร็จปุ๊บเราหาทางออก
มากถึงเลย
ยังไง
เราก็จะสำเร็จทุกคนฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่รู้สึกว่าดวงไม่ดีชะตาไม่ดีทำอะไรมีความขัดข้อง บกพร่องก็มาที่พิธีคีรีวงกตนี้ น่าจะในรอบหลายสิบปีที่มีการจัดขึ้นของชาวอีสาน
บ่บ่ยากบ่ยาก
ครั้งหนึ่งอันนี้ก็ถือว่า ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคลแล้วก็เป็น ผลงานทางวิชาการโดยคติธรรมของวัฒนธรรมอีสาน ซึ่งก็จะเป็นตำนานแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์เรื่องการพุทธาภิเษกอภิเษกขุนแผนเสือตะปบทรัพย์และพระปิดตารวยไม่ยั้งในเขาคีรีวงกตเป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งร้อยยี่สิบปีของวัดท่าสะแบง ที่สุดนะครับขอทุกท่านติดตามนะครับไม่ต้องลบไลค์นะครับเอาไว้อย่างนี้เป็นข้อมูลนะครับสวัสดีครับ